คุณรู้จักความหมายของสื่อในปัจจุบันดีหรือยัง หากคุณได้รับสื่อมาจากช่องทางใดช่องทางหนึ่ง คุณจะสามารถแยกแยะสื่อเหล่านั้นได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ อาจารย์และทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ดิฉัน นางสาวอนุสราคงเพิ่ม อยู่คณะวิทยาเขตกาญจนบุรี สาขาวิชาชีววิทยาเชิงอนุรักษ์ สื่อมีความหมายคล้ายคลึงกับคำว่าสื่อสาร แต่จะมีคำจำกัดนิยามที่แตกต่างกันออกไป สื่อเป็นตัวกลางในการสื่อสารในปัจจุบันจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก หากพูดถึงสื่อในปัจจุบัน ทุกคนคงจะทราบกันดีว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะในแต่ละวันเราพบเจอผู้คนมากมาย ย่อมมีการรับรู้การสื่อสารเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรู้เท่าทันสื่อเหล่านั้น และแยกแยะให้ออก โดยการที่เราไม่หลงเชื่อเนื้อหาใหม่ๆ ที่เราได้ยิน ได้อ่าน และได้ฟัง แต่ควรที่จะสามารถแยกแยะ คิดวิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมาอย่างมีสติ เราควรเปิดรับสื่อ วิเคราะห์สื่อ เข้าใจสื่อ ประเมินสื่อ และใช้สื่อให้มีประโยชน์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อเราได้รับสื่อแล้ว จะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับทักษะของตนเอง ในการคิดวิเคราะห์ และแยกแยะสื่อเหล่านั้น ไม่ว่าคุณจะรู้จักความหมายของสื่อในปัจจุบันมากน้อยเพียงใด แต่อย่าลืม เมื่อคุณได้รับสื่อเหล่านั้นมาแล้ว อย่าเพิ่งหลงเชื่อในทันทีที่คุณได้รับมา ขอบคุณค่ะ